นะทุกคนอยากจะพามาดูบ้านเรา นี่ที่เรารับบัณฑิต นี่เลยของเล่นที่เราชอบที่สุดก็คือเลโก้ เลโก้ นี่ ตอนเราอยู่อนุบาล 3 พี่ฉันทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร อ้าว มันนอนหลับแล้ว มันเขิน นี่บิ๊กกระต่าย บิ๊กยอดสวนมาจากกระต่าย นี่บิ๊กบอสเมียวเหมียว คนรอดูนะ รอดู รอดู ปิ้ว ทุกคนอาจจะนึกว่าเราหมุนได้ไง ดูนะ นี่เรานั่งอยู่ในนี้ นี่เก้าอี้หมุนได้
น้องไม่ไปนอนได้เลย รถอีกนิดเดียว
เดี๋ยว เล่น
ไม่ต้องรอแม่
โอเคค่ะ นี่ทุกคนดิ บ้านฉัน